สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนุสรา อินสโกนะคะ ID 1560211979 ค่ะ เลขที่ 94 นะคะ Section 6121 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์นะคะ วันนี้จะขอนำเสนอ 2 อย่างนะคะ ก็คือรูปแบบต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์นะคะ กับลักษณะการทำธุรกิจผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่รูปแบบต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เริ่มแรกก็จะมี e-business e-business นี่นะคะจะเป็นธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็นวิธีการใช้ตัวกลางทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจในลักษณะต่างๆ เช่นในงานบัญชี การเงิน การตลาด การผลิต การบริโภค หรือ การจัดสรรระบบสารสนเทศต่างๆ เพื่อที่จะเป็นการจัดการนะคะ ส่วน E ตัวที่ 2 ก็คือ e-commerce ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือจะเป็นการทำธุรกิจบนอินเทอร์เน็ต หรือการซื้อขายแลกเปลี่ยนผ่านทางอินเทอร์เน็ตต่างๆ ที่เราจะเห็นพวก Dealfish หรือพวกอะไรต่างๆ ที่เราจะเห็นเขาขายของทางเว็บไซต์กันนะคะ ส่วน E ตัวที่ 3 ก็คือ e-marketing ค่ะ e-marketing หรือการตลาดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะเป็นการทำกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ หรืออย่างเช่น การแจ้งข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อลูกค้า การสื่อสาร หรือการส่งเสริมการขายต่างๆ ที่เราจะมักจะเห็นกันทั่วไปนะคะ ส่วน E ต่อไป ก็คือ e-purchasing ตัวนี้นะคะจะเป็นการซื้อขาย ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือจะเป็นการซื้อขายบริการและข้อมูลต่างๆ จากผู้ขายผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งบริษัทเนี่ยจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ส่วน E ต่อไปจะเป็น e-book e-book หรือจะเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่เราจะเห็นบนออนไลน์ หรือบนอินเทอร์เน็ตที่เราสามารถดาวน์โหลดมาอ่านได้ โดยที่ไม่ต้องจะไปเสียตังค์ซื้อหนังสือมานะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ย คนส่วนมากก็ยังไม่นิยมใช้ ไม่นิยมใช้ตัวนี้กันนะคะ แล้วเรามาดู E ต่อไปก็คือ e-learning E-learning นี่ ก็คือจะเป็นการเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือเป็นการสื่อสารศึกษาค้นคว้าหาความรู้ต่างๆด้วย ระบบออนไลน์ โดยผู้เรียนเนี่ยสามารถเรียนได้ด้วยตนเอง และสามารถเปิดโอกาสให้การโต้ตอบกันได้ คือสามารถเรียนไปด้วยโต้ตอบไปด้วยได้นะคะ ส่วน ตัวสุดท้ายก็จะคืออีเมลค่ะ อีเมลนี่น่าจะเชื่อได้ว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ ก็คือจะเป็นการ ส่งข้อความหรือการโน้ตหรือการบันทึกอะไรต่างๆลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเพื่อที่จะผ่านเข้าไปอีกเครื่องหนึ่งปลายทางนะคะ ตัวนี้จะเป็นการประหยัดกระดาษได้มากเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูตัวต่อไปนะคะ จะเป็นลักษณะการทำธุรกิจผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 4 แบบใหญ่ๆนะคะ แบบแรกก็คือระหว่างธุรกิจกับผู้บริโภค ตัวนี้นะคะจะเป็นการทำธุรกิจ ระหว่างผู้บริโภคนะคะ เป็นลักษณะการขายปลีกจำหน่ายสินค้านะคะ ส่วนตัวที่2ก็คือ ระหว่างธุรกิจ กับธุรกิจ ตัวนี้จะเป็นการทำธุรกิจผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระหว่างธุรกิจกับธุรกิจนะคะ จะเป็นการค้าขายในรูปแบบของตัวแทนการจำหน่ายนะคะ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น ระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภค ตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะการขายของหรือสินค้าราคาย่อยหรือการปลีกระหว่างบุคคลทั่วไปที่เปิดขายตามเว็บไซต์หรืออินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะเรามาดูกันเลย ก็คือระหว่างผู้บริโภคกับธุรกิจนะคะ ในตัวนี้นะคะก็จะเป็นการ ทำธุรกิจผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ระหว่างผู้บริโภคกับธุรกิจนะคะ จะเป็นการ ค้าขายผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจากผู้บริโภคไปยังธุรกิจต่างๆนะคะ ค่ะ วันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ